ใครๆก็รู้ว่าเครื่องปรับอากาศเบอร์ ห้า ประหยัดไฟ แต่ต้องดูยังไงล่ะ ก็วันนี้มีฉลากเบอร์ ห้า ให้เลือกถึง สอง แบบ เพราะวิธีการทดสอบเครื่องปรับอากาศมี สอง วิธีคือ แบบเดิม eer และแบบใหม่ seer เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าประหยัดพลังงานบนฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า วิธีการทดสอบแบบ eer คือการวัดค่าประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานภายใต้อุณหภูมิภายนอกคงที่ และอีกวิธีคือการทดสอบแบบ seer ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานใหม่ ในการวัดค่าประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานภายใต้อุณหภูมิภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล นอกจากการเลือกเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้ว อย่าลืมสังเกตค่า eer และ seer ด้วย จำไว้ง่ายๆ สำหรับเครื่องปรับอากาศเบอร์ ห้า ค่า eer และ seer ยิ่งสูง ยิ่งประหยัดไฟ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า จากกฟผ.มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้น